ครับ สวัสดีครับ ตอนเย็นๆของแลงวันที่ เก้านะครับ เมษายนใกล้สงกรานต์แล้วครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว มื้อนี้นะครับ ช่องโอเรียนฟาร์มปลาไหลนานะครับ ได้มีโอกาสนะครับ จะรีวิว สิ่งประดิษฐ์ นะครับ ซึ่ง อี พี ก่อนนั่นก็ พาไปเบิ่งไข่ปลาไหล นะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ เฮ็ดนะครับ อ่า ที่เพาะพันธุ์ปลาไหลนะครับ ไข่ปลาไหลนั่นแหละนะครับ เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ ตอนก่อนเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายดอก นะครับ มาเบิ่งกันนะครับเนาะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด นะครับ อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ หาท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ซื้อของ นี่ครับนี่ เอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เอามันก็น้อยเดียว หาพี่น้องทวงเนาะ ผมเฮ็ดอันเดียวนะครับ ตัวเดียว คือตัวเดียวแหละ นะครับ ซึ่ง ก็ประกอบด้วยนะครับ กลวย นะครับ กลวย ซึ่งมีตะแกรง รองนะครับ แล้วก็ ซ้ำหาซื้อนำ ร้านยี่สิบบาทของถูกนะครับ แล้วก็มี พี วี ซี นะครับ พี วี ซี ของงอขอดสามทาง นะครับ สามทาง แล้วก็วาล์ว ครับวาล์วนี่ใส่สองตัวนะครับ ผมจะใส่สองตัว นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำซึ่งอยู่ข้างล่างหมดละครับพี่น้องปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่าง อาจสิบ่เห็นดอกนะครับ แล้วก็มีตะแกรงตัวใต้นะครับ ซึ่งผมเจาะรูไว้ระบายน้ำ น้ำล้นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตะแกรงไว้ถ่ารองรับยามปลาไหล อ่า ฟักไข่แล้วนะครับจะมาลงอยู่ตะแกรงตัวนี้นะครับ อ่าผมเฮ็ดทันได้แล้วเสร็จปานใดผมจะเอาเทปบรรทัดมารัดไว้นี่ เพื่อความมั่นคงนะครับ หลักการก็เฮ็ดง่ายๆส่ำนี้แหละนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดใหม่ๆก็ปวดหัวอยู่ นะครับเฮ็ดใหม่ๆก็ปวดหัว เอามาลองเบิ่งกันนะครับมันสิได้ผลบ่นะครับ มาลองเบิ่งกันมันสิได้ผลบ่ เดี๋ยวนี้บ่ทันเอาไข่มาใส่ดอกนะครับ อีพีต่อไปพู้นล่ะนะครับเอาผมจะเปิดสวิตช์ไฟลองเบิ่งนะครับเฮ็ดปั๊ม ปั๊มทำงานแล้วพี่น้อง เสียงปั๊มทำงานแล้วปั๊มก็ซื้อถือนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ นี่คือกล้วยนะครับ ที่เฮาไว้รองรับใส่ไข่ มันจะเป็นน้ำวนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำวน ซึ่งน้ำอ่าใดก็ใดปั่นก็สิปั่นขึ้นนี่แหละนะครับ ใดปั่นสิปั่นขึ้นนี่ ถ้าตัวนี้มันแห้งนะครับ ผมก็สิระบายตัวนี้ซอย ครับระบายตัวนี้ซอย เพื่อบ่ให้ไข่กระเด็นออก จากกล้วยนะครับ เพื่อบ่ให้ไข่กระเด็นออกจากกล้วย ก็สิรีน้ำลงนี่แหละ อ่ะใส่ผู้เดียวนะครับเอาพอประมาณ นะครับ ถ้าฟักไข่แล้วมันจะจะลอยตัวนะครับมันจะลงนี้ แล้วก็มันจะลงในหูนี้นะครับ มันก็จะหลุดลงในหูนี้ นะครับยังบ่ทันความทำความสะอาดดีปานใด นะครับ ลงในหู ซึ่งผมจะต่อสายยางไว้นะครับ ลงมา แล้วก็มันก็จะออก ลงมาจุดนี้นะครับ ที่ผมทำรองรับไว้ นะครับ ปลาไหลน้อยก็จะอยู่ในอยู่นี่ นะครับ จนว่ากลัวว่าจะแข็งแรงแล้วก็ค่อยสิเอาไป เพาะพันธุ์ เดี๋ยวไปอนุบาลนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยว่า นะครับมันเพาะไข่แล้วมันจะ ฟักไข่ตัวฟักเป็นตัวแล้วมันจะมีไข่เหลืองติดท้องอยู่ ก็ไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็ให้อาหารว่าซั่นนะครับ ซึ่งออกซิเจนก็สิบ่ได้ใส่ดอกคือ เพราะว่าน้ำมันไหลลงมันมีฟองอากาศอยู่ ถ้าบ่ดีจั่งใดก็ผมก็สิเอาออกซิเจนมาลงถังนี่แหละครับ ให้มันขึ้น นะครับ นี่ครับพี่น้องน้ำไหลลงมานี่นะครับบัดนี้มาจุดนี้น้ำก็สิ ล้นนะครับบ่ให้ไม่ล้นตัวนี้นะครับ ไปล้นหูนั่นก่อน เพราะว่าไม่ท่วมตัวนี้ ไม่ท่วมอ่างนะครับไม่ท่วมอ่างตัวนี้ น้ำล้นลงหูมันก็จะลงไปพุ่น ครับอ่างอ่างไต่รองรับไป นะครับ แล้วก็จะหมุนเวียนขึ้นมาสิล่ะพี่น้อง นะครับหมุนเวียนขึ้นมานะครับ ถ้าเฮ็ดอีกตัวหนึ่งก็ผมก็สิต่อน้ำจากนี้ละ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็สิต่อน้ำจากนี้แล้วก็สิเชื่อมโยงกันกับตัวนี้ นะครับสิเชื่อมโยงกันมาจั่งซี้ครับ อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าจะเป็นน้ำหมุนเวียน นะครับ พี่น้องก็คงจะเข้าใจอยู่ดอกเนาะ หรือว่าผู้ใด สนใจที่จะ เลี้ยงปลาไหลนะครับเลี้ยงปลาไหลนาคือผม นะครับ อยากจะศึกษานะครับอยากได้ความรู้ ครับ ก็ค้นคว้าหาทางใน YouTube หรือว่าจะสอบถามโดยตรงผมก็ได้นะครับผมก็ยินดี ให้ความ นะครับกระจ่างกับพี่น้องนะครับหรือว่าสิมาเบิ่งก็ได้นะครับ ซึ่งผมเฮ็ดฟาร์มไว้นั่นผมเพาะพันธุ์ไว้แม่พันธุ์ไว้นั่น ก็รู้สึกว่าสำเร็จแล้วล่ะ นะครับไข่แล้ว เดี๋ยวนี้ไข่ได้หก อ่างหนึ่งนั่นได้สี่ สี่รังนะครับ อ่างหนึ่งได้สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของผมอยู่นะครับขั้นตอนต่อไปก็สิ เป็นการเพาะพันธุ์นี่แหละ ครับ การเพาะพันธุ์การอนุบาลลูกปลาไหลนะครับ ก็ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักมาสอบถามได้หรือว่าคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับหรือว่าถ้าพี่น้อง เห็น ว่าเฮ็ดบ่ถูกต้อง ก็ รอฟังคำแนะนำนะครับจากพี่จากน้องผู้ที่เชี่ยวชาญ เลี้ยงมาก่อนนะครับ ผมก็เป็นช่องน้อยๆเฮ็ดช่องขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดฟาร์มขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับ ทาง เขาเรียนฟาร์มนะครับ เบอร์ติดต่อก็ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สองครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สองนะครับ ติดต่อได้สอบถามได้นะครับหรือว่าให้ความ คิดเห็นจังใดนะครับแนะนำจังใดก็ผมยินดีนะครับ น้อมรับ คำชี้แนะจากทุกท่านแล้วก็ พร้อมที่จะให้คำอธิบายจากพี่น้องที่สนใจนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าผมจะตักไข่มานะครับ มาบำรุงมัทนุบำรุงอยู่นี่นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ